สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เกษตรไร่นายุคใหม่นะครับ วันนี้เวลา ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็เย็นมากแล้ว พามาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ก่อนตะวันจะตกดินนะครับ ดูนะครับต้นข้าวโพด ฝั่งทางนู้นนะครับ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับได้เก็บนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สามรุ่นอันนี้รุ่นที่สามนะ รุ่นที่สี่ได้มีสุดท้ายรุ่นที่ห้านะครับ ว่าจะปลูกตัวนู้นอีกครับผมนาตาตรงนี้ มันรุ่นที่หกหรือที่เจ็ดนะครับ ตามกัน คอยดูว่าจะปลูกได้ไหมฮะ ตรงที่ปลูกตรงนี้ไม่ถึงไร่นะครับ ดูกะประมาณเกือบสองงาน ประมาณนั้นนะครับ นี่ลงนาอีกตาหนึ่งนะครับ รุ่นที่สี่ เนี่ยรุ่นที่สี่ นะครับผม รุ่นที่ห้า แผงโซลาร์เซลล์ก็หกแผ่นนะครับ นี่คือ จุดที่เอาน้ำ มาหล่อเลี้ยง ข้าวโพดนะครับ โซลาร์เซลล์ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมในวันนี้ ของทุ่งนานะฮะ ที่อื่นฝนนะครับ ตรงนี้แห้ง เมื่อเมื่อ เมื่อบ่ายสองนะครับ บ่ายสองกว่ากว่า ที่อำเภอเมืองนะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตกแรง พาชมมุมสูงนะครับ นี่นะ ดูฝักไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ดอกนะครับผม ดอกยอดของข้าวโพด นะครับ ปีนี้ฝนแรงนะครับ ฝนไม่ค่อยดี ก็จะปลูกต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรครับผม ก็พามาชมนะครับ สวนข้าวโพดกลางทุ่ง ตรงนี้ก็จะพูนดินขึ้นมาหน่อยนะครับผมนิดหน่อย ดินจากข้างล่างโน้นดันขึ้นมานะครับ แต่ก็สูง ฝั่งนาตรงนี้นิดเดียวนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที ตะวันจะตกดินแล้ว ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับผมกับเกษตรไร่นายุคใหม่นะครับ กับพี่วินัยนะฮะนี่ฮะ รถไถครับผม ปิดคันนาเองนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จ ก็จะปิดไปเรื่อยๆนะครับ รอรถไถนะครับ รอรถไถมาไถนา ให้นะครับ ทางนู้นเขาก็ไถแล้ว ขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ